น่ารักอยู่น่ารักอยู่เอฟเฟกต์ skill 1นะครับ หู skill 2ยกฟ้า ultimate skill เอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับ skin ใหม่ของ Krixi นะครับ MajoHimeKrixi นะครับแล้วก็ก่อนอื่นที่เราจะไปสุ่มกันเนี่ยเราสามารถเลือก skin ที่เรายังไม่มีได้ทั้งหมด3 skin นี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับใครที่มี skin แล้วก็อาจจะได้ลูกแก้วไปนะครับส่วนใครที่ skin ยังไม่ครบก็เลือกตามนี้ได้เลยนะฮะขึ้นอยู่ด้านนู้นนะครับทุกคนเห็นมุมข้างล่างไหมครับคือมุมข้างล่างเนี่ยครั้งเนี่ยจะการันตีรูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็12ครั้งเนี่ย จะเปิดรับเอฟเฟกต์สังหารนะครับและก็28 ครั้งจะเป็น skin ปุ่มนะครับนั่นแปลว่าไม่ว่าคุณจะเปิดปุ๊บอันแรกแล้วได้เลยคุณก็ต้องไปจบที่28 อยู่ดีนะครับถ้าคุณอยากได้เอฟเฟกต์ตามข้างล่างนั้นนะตอนนี้เรามีคูปอง 6,342 คูปองนะครับเอฟเฟกต์อ่ะมันไล่จากบนลงล่างนะครับเราจะย้อนสอนเราจะไล่จากล่างขึ้นบนนะครับเริ่มจากล่างขึ้นบนไปเลยปึ๊บไต่ขึ้นไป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 นี่93 คูปองไป ไม่ต้องตื่นเต้นปกติชินแล้วบรรยากาศแบบนี้ชินแล้วครับผมไปกันต่อรอบนี้เราก็ได้ skin ที่เราเลือกมาจาก1ใน3ละนี่นะครับเกิน6ครั้งปุ๊บก็รับกิจกรรมข้างล่างด้วยนี่เป็นรูปโปรไฟล์นะครับปุ๊บ แล้วก็นี่นะฮะอย่าลืมกดรับด้วย ครบ12ครั้งแล้วก็เราก็จะได้เอฟเฟกต์สังหารนะครับ935คูปองนะครับได้เป็น skin ทูเลนนะครับ Starlight ที่เราเลือกไปเมื่อกี้ก็อีก916คูปองนะครับ ปรับ 1,276 คูปองครับไป อ่ะได้ skin ไอริแล้ว skin ที่เราเลือก3อันนี้คือได้ครบแล้วนะ768คูปองสุดท้ายไป ก็ถือว่าโอเค เรียบร้อยครับ MajoHimeKrixi
魔女の大冒険へようこそ。
บอกเลยว่ายังไงก็ไม่เหมาหรอกไม่เหมาทุกช่องนะครับแล้วก็กดรับอันนี้ไปด้วยแล้วก็จะได้ปุ่ม skin นะครับเอาละครับก็สรุปนะครับเราเปิดไปทั้งหมด28ช่องนะครับจาก30ช่องนะก็หมดไป 4,690 คูปองนะครับได้มาทั้งหมด4 skin นะครับแล้วก็ป้ายเอฟเฟกต์สังหารแล้วก็ปุ่ม skill นะครับและเดี๋ยวไปดูกันว่าในเกมตัวน้องจะน่ารักขนาดไหนนะครับและมันจะโหดขึ้นหรือเปล่าโชว์ skin เข้าไป
世界を経ても。
นี่ไง ความน่ารักตะมุตะมิตัวเล็กตัวน้อยเดี๋ยวเราจะใช้เซตไอเทมนี้นะครับก็ rune เป็นเจาะเวท88นะครับตามนี้ Desolate Spirit แล้วก็ Stay นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ขี่จรวดน้องขี่จรวดด้วยดูดิอย่านะ
それを忘れないでね。
ลูก GM นะโดน nerf นะถ้าดึงก็โดน nerf นะ เอาไปกันหนึ่งทีโอ้โห
作戦大
skill เบลเลอร์เลยว่ะ เฮ้ยโอ้ Nerf เลยนะเนี่ยยูเอเนี่ยเอ้ยบอก อย่าทำอย่างนี้ไง อุ้ย skill มันใหญ่มากเลยอะ ไอ้นี่เล่นกับใครไม่เล่น ยกไปหนึ่งที
ของเรา
ลูดปึ๊บ ค้าง execute เวลาเล่น Krixi เนี่ยต้องบอกก่อนว่า Krixi เนี่ยเวลาเรากด skill อ่ะอย่าพยายามให้มันผ่านตัวอื่นเยอะนะครับอย่างเช่นสมมติว่า creep ยืนอย่างเงี้ยถ้าเรา skill อย่างเงี้ยแล้วฮีโร่มันยืนหลังสุดอ่ะ มันจะโดนเบานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง เล็ง skill ไปดี โอ้ย skill ก็ เอาไปหนึ่งทีหล่อเชียวเนาะเดี๋ยวเอาไม้กวาดตีเลยดีก่อน ดักก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ เราโซนมังกรได้ครับตอนนี้ เฮ้ย skill ไปหนึ่งรอบแล้วยกไม่โดน
過去を忘れても
กลัวโดนดึงเหรอไม่รู้อะไรดึงนักหนาโอ้ย โอ้ยนาคอสงัดหน้าไปหนึ่งที ทำดีทำดีเมื่อกี้เหมือนเขาจะกด ulti ไปแล้วนะเฮ้ย โอ้โหไปเกิดดีครับช็อตนี้ ยกหน้าไปลูด มันคือน้องแมวหมุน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 ด้วยอ่ะ <laughs> ตอน skill หนึ่งอ่ะ มันหมุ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 นน่ะนี่มันแรงก่อปะนี้โอ้
自分と正直に向き合うことも
nerf ครับ nerf ยูเอ เปิด ultimate ยกโอ้โหมันใหญ่จังวะ เฮ้ยอันนี้พูดแบบไม่โอ้ยอันนี้พูดแบบไม่อวยนะ ทุกคนว่ามันใหญ่เปล่าวะ ยกไปหนึ่งรอบ นั่นแน่ยูเอมันแสบ ยูเอมันร่าย เล่น mage เนี่ยพยายามเคลียร์ creep ก่อนนะครับเฮ้ยเพื่อนบวก เปิด ultimate นี่มันใหญ่จริงๆนะเนี่ย มันเดี๋ยวนะมันเต็ม map อย่างนี้เหรอวะปกติอะ เฮ้ยไอยูเอนี่มันอะไรวะ อย่านะครับ ไปไหนครับผมโดนนะครับตอนนี้โดนนะครับ flicker ยกปุ๊บ ulti ลูด โอ้โอ้โดนเกี่ยวโอ้ไม่โอ้ยโอ้ย เฮ้ยอึ๊บ เรียบร้อยเอาอะไรไปรอดเอาอะไรไปรอดละช็อตนี้นะ flicker ยกไปแล้วแล้วเขาตามได้นะคอสเฉือนเฉือน เฉือนไปหนึ่งที ซิกแซกว่ะซิกแซก เฮ้ยแต่ว่า ulti ใหญ่จริงอันนี้ ulti ใหญ่จริง ulti คือแบบ ลองคิดดูถ้า Krixi ulti แล้วมีอิลูเมียด้วยนะครับ บึ้มบึ้ม คนละดอกสองดอกแบบเวลา fight ชน 5-5 กันอะ โอ้โหมองไม่รู้เรื่องเลยนะ ultimate ยกดักไปหนึ่งทีโอ้โห GM ครับ UA ครับ ต้อง nerf ให้เบาลงนะครับผม โดนไปสองดอก ตัวมันแบบ มันดูน่ารักตะมุตะมิดีจังเลยดูตัวเล็กตัวน้อยดีจังเลยอย่านะครับอย่านะครับ อันเน่เรารู้ว่าพวกเธอเลงเราอยู่ เธอเห็น skin เราน่ารักไง เปิด ultimate แล้วก็ไล่ยูเอไปก่อนไอ้นี่มันแรง ยกไปหนึ่งที ปึ๊บโอ้โห กลางดงวัยรุ่นเลยช็อตนี้ เหมือน damage จะไม่พอว่ะตอนเนี้ยมีคนอยู่ไหนเนี่ย
それとも空の対決？
ตึงเว้ยตึงเว้ยโอ้ยโอ้ยมันไม่เกรงใจ skin เลยวะ โดนไปจะครึ่งหลอดอยู่แล้ว ต้องมี flick หน่อยแล้วก็
心の声は
ยกวาวไฮลูดไป ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวก็ไม่ตุย อย่านะอย่านะสู้นะโอ้ชาลอตมาครับข้างหลังสวยแล้วออกไงวะเนี่ย ไม่ได้ออกข้างไหนเนี่ย ชาลอตไปล้วงฮายานู่นโอเคสวย ยก ลูด พอ คือก็ตึงจังเลยวะ แต่ว่าเนื่องจากเขาไม่เคลียร์คีปก่อนนะครับเราก็ได้ป้อมกลางไปโอเคสวยสวยอยู่ ต้องไปดักว่ะ
果てしなく広がっている。
หาเหลี่ยมดักสักรอบหนึ่ง
冒険はいつもサプライズでいっぱいよ。
รอ ยก
新しい魔法パフォーマンス。
ก็ยูเอจะเดินมา ดึง
最優秀映画コレクション。
ชิ้นถัดไปเดี๋ยวเราขึ้นเป็นตัวแข็งดีกว่าเผื่อโดนเกี่ยวโดนยกโดนดึง
勇気。
จะได้กันได้จังหวะหนึ่ง เฮ้ยนี่เซตมาปะเนี่ย12 12พระเจ้า อุ้ยยูเอมัน
道に迷っても
แสบจังวะ
私たちは進み続けるわ。
ถอยแล้วเนาะ ต้องกดคอนแล้วเนาะกำหมดแล้วเนาะ
シリーズキャン
รูด ไม่ได้วะ ล้างกดล้างหมดดีครับผม อะไรอ่ะ หมดเลย เบิร์ดแล้ว <laughs> หมดจริง หมดจริง หมดเลยโอ้ย
大放送。グリーン石鹸。
nerf นะต้อง nerf นะยูเอะเนี่ยต้อง nerf นะครับมัน skill ใส่ผมตลอดเลยครับ มันอิจฉาครับมันอิจฉามันไม่มี skin ใหม่ไม่อิจฉาครับ ปึ๊บ เคลียร์ creep โอ้ยแต่เหมือนจะเคลียร์ไม่ได้ โอ้ยดูด flicker โอ้ยหลบเอ้ยเอ้ยอะไรใจเนี่ยเฮ้ยช้า รูดไป โอ้ย skill มันไกลเกินว่ะ ยกอะไรนักหนา ยูเอนี่หลายทีแล้ว ไม่ใช่ไม่เล็งนะพยายามเล็งมันอยู่แต่ไม่รู้จะเข้าไปยังไงให้ถึงถ้าไม่มี flicker โอ้ยตายนะ ไม่ตายไม่ตาย ยก รูด
ถูกโจมตี
ไหวไหวไหวอย่าเพิ่งใจเสียทำคลิปเกมนำมาหลายเกมแล้วอันนี้คลิปเกมตามนะครับ
大放
เวลาเกมตามนี่สำคัญเลยเราต้องพยายามเคลียร์ creep ก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะลำบากเวลา fight
世界の冒険を楽しむ？
แล้วก็หาจังหวะเปลี่ยนเกมสักนิดนึงโอ้โห ยกวาวไฮลูดไปแตก เราได้ carry เขาแล้ว พยายามดีๆ ปาด skill ไป ปึ๊บเอาให้ได้โอเค อุ้ย ลูด
最優秀映画
เฮ้ยหายาเอาให้ เฮ้ยแล้วเกี่ยวแล้วยก ลูดเฮ้ยไหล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 ช็อตนี้ไหลหมด สวยแล้ว แล้วทีนี้ใครสวยยกไปก่อนหนึ่งที ดาวลูด พอดีเป๊ะเลย และเพื่อนก็
スクリーン
ไม่น่ามีปัญหานะครับช็อตนี้ เรียบร้อยเปิด ulti ฉลองไปก่อนหนึ่งที
パフォーマンスをご覧ください。
เรียบร้อยนะครับบารมี skin ใหม่นะครับไม่หรอกครับจริงอายาเตะเล่นดีนะครับผม ช็อตเดียวเลยเราล้วง carry เขาได้คือจบเลย damage เขาหายหมดนะครับใคร MVP กันนะ อุ้ย ลูกรักลูกรัก
幾千もの世界を経ても、うん、うわ
ชอบตอนที่มันตัวเล็กๆใส่หมวกน่ารักดีจังเลย พลังไม่กว่า
初心だけは変わらない。
ใครที่กำลังสุ่มก็แนะนำว่า 28 อ่ะยังไงก็ต้องมานะครับเพราะเราต้องเอาเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ปุ่มนะครับปุ่ม skill ด้วยนะ แต่เหมาสุดนี่ใครดวงแย่สุดก็คือต้องเปิดทั้งหมด30ช่องนะครับก็เพิ่มไปอีกนิดหน่อยแหละก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เอาไว้ปลอบโยนสายเหมาอย่างเรานะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ว่าทุกคนหมดกันไปเท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับต้องบอกกันว่าคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา Krixi ไปไต่ rank กอกับบอมคนป่ากันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย